ไปเข้าไหมเข้าถ่ายไหม เข้าไปเข้าไป แล้วก็ยังคิดไม่ออก
ขึ้นมา ขึ้นมาเบส
ติดนะไม่ใช่อะไรที่ยกอ่ะ
เออมันติดกัน จ๋า เปิดดิ ไปเร็ว
อ๋อนี่คือคิดสามคำ
คิดสามคำคิดสามพยางค์
สามคำคิดอยู่คิดไม่ออกที แล้วก็ถามว่าสามคำหรือสามพยางค์ กำลังเคาะเคาะเพื่อมันจะคิดออก สี่คำเดี๋ยวพี่เต๋าก็อยากจะมา
พี่เต๋าไม่ได้สอบไม่ได้สอบ
คำเดียวพอถามว่าอะไรถามว่าอะไรนะเต่า
ขอสามคำสามคำสำหรับอะไรอ่ะ
สามคำสำหรับอะไร
สำหรับอะไรอ่ะ เต้นทำไม
กังนำสไตล์
วันนี้ได้แต่มุมเดิมๆมุมก็ประมาณ สามสิบรูปแล้วมุมเดิม
แล้วเหรอแกอยู่ไหนแกจะไปไหน
เอออยู่มุมเดิมมากเลยเนี่ยเดี๋ยวย้ายไปตรงนู้นด้วยจะได้หลายๆมุม ไม่โกนหนวดเลย
ว่าอะไรนะ
จดว่าอะไรอ่ะจดว่าอะไรอ่ะพี่เต๋า
หายไปจริง
สามสี่เดือน รักนะครับรักนะครับ รักนะครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
ๆโอ้เจ๊
จำแล้วว่าเดิม
รักนะครับ
แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครเนี่ย
ถ้าโจทย์มันใหญ่ ภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษเลย
เขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะ
เต่าจือเตอร์
เรายังเรายังไม่ได้เคลียร์ปัญหากัน เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ดีก็มาไล่ใส่หนูยาวเลย โอ้ไม่ไม่ไม่แค่พูดมาแค่นั้นก็รู้
ระหว่างคิดนั่นแหละจะนานมาก พี่เต๋าพี่น้องบอกว่าสองนาทีแล้วนะ สองนาทีแล้วนะยังคิดไม่ออกเลย
ขอรูปนึงก่อน
สองนาทีแล้ว
เล่นแซวเล่นแซวเล่น
พี่ฟ้าได้กี่รูปแล้ววันนี้ ได้กี่รูปแล้ว
พอดีก็กดไปเรื่อยเลย
โอ้กินข้าวยังต้องนึกนาน
อ๋อ
สามร้อยเก้า ลุ้นมากกับการที่พี่เต๋าเขียน
นี่เราทำอะไรกัน
ลุ้นมากอ่ะน่าเขียนแล้วสิ
เดี๋ยว
เนี่ยครบแล้วบิลลี่มี
สามนาทียี่สิบสาม
พี่เต๋าไปคิดที่บ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้เอามาให้
เลยแล้วก็ยังยังไม่ออกค่ะ
บอกแล้วเป็นหัวหน้าทีม
สามคำ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม เป็นหัวหน้าทีม
ไม่กัปตันทีมเหรอ
อ้าว สีไอ้นี่กีฬามหาสนุก
กีฬามหาสนุกอ่ะ
ไป
เป็นหัวหน้าทีมเหรอ
ไม่ไปอ่ะพี่
เป็นหัวหน้าทีมสอบ
เนี่ย
เขาเขาเขียนเฉยๆว่าแต่ในโปสเตอร์ไม่ได้บอก
ไอเนี่ย Sport Day อ่ะ Sport Day
อ่าใช่ด้วย
ติดกิฟติดกิฟ
ติดคลิปติดคลิปติดคลิป
หัวหน้าทีมพี่เต๋าใช่ไหม
หัวหน้าทีมอ่ะ
เนี่ยแหละพี่เล่นตัว
ห้ามแพ้นะ
ออฟหกผีเจมส์
ไม่ใช่ไม่ใช่พยายามไม่คิด
อ๋อเอาพยายามไม่คิด
เต่าห้านาทีแล้ว
ทำไมต้องจับวันที่สิบเจ็ด
สี่นาทีแล้ว
ไม่ได้คือคือเปิดเทอมไม่เท่าไหร่สอบตรงมทจ้า เป๊ะเลย
สี่นาที
สอบตรงมทเป๊ะเลย
เต่าให้ถึงห้านาทียี่สิบสามวินะ
นี่คือถือหา
ใช่
เวลาใช่ไหม
จับเวลาอยู่นะ
คิดไม่ออกเลย
ไปย้ายย้ายที่
เอ้า อยู่ตรงนี้เลยดีแล้ว
ขอไปเก็บที่รถ
โอเคโอเค